สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะเรามีรถตู้เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ทั้งหมด สี่ คันนะคะ ตอนนี้เป็นสีขาวหมดเลยนะคะ เป็นรถ ปี สองพันสิบหก เลยนะคะสำหรับรถนี้เป็นสีขาว เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดานะคะ สเปคเหมือนกันหมดเลยนะคะ ตอนนี้มาเข้ามา สี่ คันนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอย่าลืมนะคะ ติดต่อสอบถามหาเบอร์ปุ้ยได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ บริการนะคะในส่วนตรงนี้นะคะ เรามีรถตู้เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ สีขาวหมดเลยนะคะสำหรับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ รถสีขาวปี สองพันสิบหก ได้เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่อง สามพัน นะคะ เครื่อง สามพัน ซีซี นะคะ เป็นปี สิบหก แท้นะคะ ไม่มีลักจดนะคะ สีขาวนะคะสำหรับภายในเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยรายละเอียดกันเลยนะคะ อ่าตอนนี้นะคะเข้ามาใหม่ล่าสุดเดี๋ยวปุ้ยรีวิวรถที่สภาพเข้ามาใหม่เลยนะคะ ตอนนี้เรายังไม่มีการเก็บงานใดๆทั้งสิ้น รถเข้าเพิ่งมาถึงวันนี้เลยนะคะ ล่าสุดกันเลยนะคะ วันนี้วันที่ อ่าวันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะที่ ยี่สิบหก นะคะวันนี้นะคะอ่าสำหรับคันนี้นะคะไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรนะคะ เป็นพวงมาลัยนะคะ ปีสิบสี่มีแอร์แบ็กให้เรียบร้อยนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ รถสภาพเดิมๆ รถได้รถสภาพดีนะคะ เบาะหนังคู่หน้านะคะ สีดำนะคะ อาจจะมีแสงเข้านิดนึงนะคะ ลูกค้าตอนนี้เรากำลังสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ ให้เห็นเลยว่าเครื่องยนต์เรานะคะ สภาพสวยเดิมๆนะคะ เสียงเครื่องยนต์นะคะ ไม่ติดไม่ขัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพในห้องของผู้โดยสารกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูสภาพห้องผู้โดยสารกันบ้างค่ะ ตามไปดูกับห้องผู้โดยสารของรถตู้คันนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นรถดีเซลนะคะ เครื่อง สามพัน นะคะ ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะคะ สภาพ รถเดิมนะคะ หลังคาเดิม หลังคาเดิมแอร์เดิมนะคะ เบาะหนังสามแถวนะคะ เบาะหนังสามแถวสภาพภายในสวยงามกันเลยนะคะ ตอนนี้เข้ามาสี่คันนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อ่าลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะอาจจะอาจจะดูในรีวิวเสร็จแล้วก็สามารถเข้ามาดูนะคะ walk in เข้ามาดูที่บริษัทเพชรยนต์ของเราได้เลย สภาพรถสวยๆเดิมๆนะคะ เดี๋ยว พาดูรอบคันกันเลยนะคะ สีขาวคันนี้นะคะ ทั้งหมดวันนี้เข้ามาสี่คันนะคะ เข้ามาสี่คันสีขาวหมดเลยนะคะ สีขาวหมดเลย นะคะ รายละเอียดรถนะคะ ถือว่าสวยงามนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บงานแต่เป็นรถสภาพพร้อมใช้งานได้เลยนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ ลูกค้าที่ซื้อสดสามารถนะคะ สามารถรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะสำหรับรถตู้ล็อตนี้นะคะ เป็นรถที่ได้สภาพสวยจริงๆเลยนะคะ ไม่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ สามสี่ คันวันนี้นะคะ รถเข้ามาใหม่ล่าสุดนะคะ ให้ดูสภาพเหมือนกันหมดเลยนะคะสำหรับรถนี้นะคะ ได้สภาพดีนะคะ รายละเอียดลูกค้านะคะ ตอนนี้ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ รายได้ cover สองเท่านะคะ สามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิต สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่ไม่มีเครดิตนะคะ เรามาคุยงบประมาณในการออกรถกันก่อนนะคะ บอกได้เลยว่าใช้เงินไม่เยอะแน่นอนนะคะ อ่าต้องไม่มีประวัติการขอสินเชื่อใดๆทั้งสิ้นมาก่อนนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเครดิตนะคะ อ่าเอกสารนะคะไม่มีอะไรเยอะมากนะคะ เอกสารบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือน statement ย้อนหลังหกเดือนนะคะสำหรับลูกค้าที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ สามารถโทรติดต่อหาปุ้ยได้เลยค่ะ สามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปรถตู้นะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ได้เลยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่กันอย่างล่าสุดเลยนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตรถตู้คอมพิวเตอร์ สามจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบหก นะคะอ่าตอนนี้เป็นรถเข้าใหม่ล่าสุดนะคะสำหรับใครที่สนใจสามารถเข้ามาดูรถนะคะ เข้าได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ